ความรัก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 
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเอ่อ hon plinko กันนะฮะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย โกนะฮะ ซึ่งก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ มิกโซนะฮะ แล้ว วันนี้ก็จะเปิด plinko นะฮะ จะเอาให้ลงกล่องเพชรเฉยๆนะฮะ แล้วก็กล่องทองตัวหนึ่งนะฮะ แค่นั้นแหละ อ่า ลองเริ่มกันเลยนะฮะ มาแล้วฮะ ลูกแรก โอ้โห อันแรกได้เลยว่ะ ผมนี่อึ้งไปเลย เกิดอะไรขึ้น อือหือ พอแล้วฮะ โชคดีแล้ว โอ้ ผมนี่อึ้งเลย รอบนี้ลงกล่องขวาอีก อ๋อ ลงอีกรอบนึงไหม อือหือ ไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้เราก็จะเก็บ Vision Hack อีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งมาใหม่ในแพทนี้นะฮะ ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นเซอร์เบชิงตันนะฮะ เป็นของร่างยูซ่าคอปนะฮะ อ่า เล่นจนกว่าจะลงกล่องขวาสุดนะฮะ กล่องทองนะฮะ โห เมื่อกี้โคตรฟุกเลยฮะ ผมนี่ยืนขึ้นเลย อ่ะ รอบเดียวได้นะฮะ เอาเอากระตุก frame rate ตก กล่องนี้ก็ยังโอเคนะฮะ ยังมีอวตารให้ลุ้น เฮ้ย สองรอบรวดเลยนะฮะ โอ้โห ถ้า patch นี้จะขนาดนี้นะฮะ แม่ผมนี่ยืนขึ้นเลย อื้อหือ เออผมแพทก่อนๆนะ ผมเล่นลงกล่องทองแดงจนหมดแล้วนะฮะ จนเดี๋ยวนี้ก็มีแค่ตั๋วแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คาดหวังกับกล่องเงินกับกล่องทองนะฮะ เอาเอามาอีกแล้ว ไม่ได้นะฮะ กล่องนี้ก็มีแต่ยูซ่านะฮะ เอาเอาเอาเฮ้ย อ่า นี่นะฮะ ป๊อกวิชั่นแฮกนะฮะ อ่า แล้วก็สำหรับวันนี้นะก็ เล่นไปประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าโกนะฮะ น่าจะหนึ่งร้อยโกนะฮะ ได้กล่องเพชรสองกล่องนะฮะ แล้วก็กล่องทองหนึ่งกล่องนะฮะ ซึ่งคุ้มมากครับหนึ่งร้อยโกนะฮะ หรือเปล่า เมื่อกี้ผมมีอะไรหกพันสองนะครับ ร้อยไปร้อยไปร้อยห้าสิบโกนะฮะ เล่นไปร้อยห้าสิบโก ลงกล่องเพชรสองกล่องทองหนึ่งนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในเอ่อแพทต่อไปแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ใครชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ บายครับ
เธอจับมือผมเข้าไปสัมผัสตรงกลางใจเธอบอกว่ารู้ไหมครับความรักคืออะไร
รักคงเป็นดังเช่น